ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แดนเทวดาแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะของสวนดอกไม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการสร้างสิ่งก่อสร้างหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะ สวยงามมากครับ ก็สูงๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปที่ข้างในน้ำตกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวครับจำนวนหลายคนเลยที่เข้ามาถ่ายรูปกับดอกไม้นะครับ นี่ขนาดดอกไม้ยังไม่โตนะ ยังสวยขนาดนี้นะครับ ต้องรออีกสักหน่อยเนี่ย ถ้าดอกไม้โตๆเนี่ย ช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ น่าจะสวยงามกว่านี้มากเลยนะครับ ตอนนี้คาดว่ายังคงไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ อีกสักหน่อยเนี่ยน่าจะพร้อมมากกว่านี้นะครับ แต่แค่นี้นะ ก็มีจุดที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปได้แบบเยอะแยะเลยนะครับ อ่า นี่เป็นยุ้งฉางเก็บข้าว เดี๋ยวสักหน่อย
เจ้าของโรงสี
เจ้าของโรงสี
เอาข้าวกี่กระสอบดีคะ
สามกระสอบ
โอเค ไปเด็กส่งของ
โซนด้านในนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับอุโมงค์หมอกนะครับ มีการติดหัวพ่นหมอกพ่นละอองน้ำแบบละเอียดนะ เย็นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวครับ โห มีขนลุกกันเลยทีเดียว โอ้ สวยนะครับ โอ้โห บรรยากาศได้จริงครับ เราเดินเข้ามาที่อุโมงค์ต้นไม้ที่มีการพ่นหัวหมอก การพ่นน้ำนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกับทุ่งดอกไม้นะครับ นี่มีทั้งดอกไม้ที่บานแล้วกับที่กำลังจะโตนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปดูด้านในของน้ำตกนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเค ไปกันเลยว้าว เป็นถ้ำเลย ตัวแล้วเนี่ย เดินทะลุมานะครับ เราก็จะเจอ สวนดอกไม้ โอ้อันนี้เรียกได้ว่าเป็นแดนเทวดาจริงๆเลยนะครับ สวยงามจริงครับทุกท่าน อยากให้เข้ามาชมด้วยตัวเองนะครับ ค่าเข้าชม ห้าสิบบาทเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็สรุปว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับแดนเทวดา ตอนนี้ดอกไม้ก็กำลังเริ่มจะโตนะครับ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดี คาดว่าน่าจะช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นมกราคมนะครับ ดอกไม้จะบานสะพรั่ง ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าน้ำตกนะครับ สวยจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำตกที่ทำขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์นะครับ แต่จากอุณหภูมิหรือว่าบรรยากาศแล้วมันก็ยังส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้มันมีความสวยงามทั้งน้ำตกและก็ดอกไม้นะครับ ประสานกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ